ปลาย่าง
ข้าวต้มหมูย่างปลาย่าง อันนี้เป็นสูตรโบราณเลยใช่ไหมครับ ถึงแล้วทุกคนร้านนี้ฮะเขาบอกว่าต้องมาลองถ้ามาคลองวาฬ เราก็พลาดไม่ได้ซะด้วยใส่กิน อันนี้ข้าวต้มข้าวต้มหมูย่างใช่ไหมฮะหรือว่า
ย่างปลาย่าง
ข้าวต้มหมูย่างปลาย่าง อ่าพอดีคนเมืองเขาบอกว่าต้องมาลองถ้ามาถ้ามาที่เนี่ย
โอ้
<laughs> อันนี้เป็นสูตรโบราณเลยใช่ไหมครับ
อะไรไม่ต้องเอาตาให้เขานะ
<laughs> นี่เลยคน ร้านเล็กๆ แต่ คุณภาพล้านเปอร์เซ็นต์นี่ขอโทษนะครับอ่าคุณว่าชื่อ
ร้านข้าวต้มปลาอู๊ด
ข้าวต้มป้าอู๊ดอ่า ทุกคนใครเคยมากินก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ต้องบอกว่าประจวบเนี่ย มีที่เที่ยวมีของกินเยอะแยะมากมายเนาะ อันนี้รออีกนานไหมครับ
ไม่นานเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมายกหม้อมาแล้ว
อ่า อ่า ทุกคนเรามา เนี่ยฮะสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าอ่า อันนี้ขายตั้งแต่กี่โมงอะครับ
อ๋อเที่ยงใกล้ๆเที่ยงอ่ะ
อ๋อ เริ่มตั้งแต่เที่ยงใช่ไหมครับถึงกี่โมงครับพี่
จ้ะ สุดท้ายจะหมด
จนกว่าจะหมด
ถ้าหมดก็เลิก
อืมส่วนส่วนมากแต่ละวันนี้ประมาณกี่ชั่วโมงอะ
ไม่แน่นอน มันบอกไม่ได้นะบางทีมันก็ไหวแป๊บเดียวบางที
บอก อ๋อ
เออ
มีลูกค้าประจำด้วยเนาะ อ๋อ
เอาป้าหนึ่งไป
อันนี้เป็นหมูหมูเหมือนหมูสะเต๊ะใช่ไหม
อันนี้หมูหวานกับปลา
อ๋อหมูหวาน
อ่าหมูหวานปลาหวานมีปลาโอ
หมูหวานปลาหวานอืม
มีปลาโอปลาข้างเหลือง
อ๋อปลาเหรอ
นี่ มาประจำ
อ๋อขาประจำกินทุกวันเลยเหรอครับ
ทุกวันไม่หยุด
<laughs> เนี่ยทุกคน ร้านเด็ดคลองวาฬเลยนะฮะ ข้าวต้ม ข้าวต้มปลาทูด้วยยี่สิบบาทเท่านั้นนะ เยอะมากแล้วก็เนื้อปลาทูโอ้โห
เป็นไม้เป็นไม้
แล้วเราก็สั่งนี่มาได้ครับพลาดไม่ได้เลยที่นี่ เป็น ปลาโอย่างนะฮะแล้วก็ปลาคังเหลือง ก็ หมูย่างนะครับไม้ละห้าบาทเท่านั้นนะทุกคนทั้งหมดนี่ไม้ละห้าบาทแล้วก็ข้าวต้มยี่สิบบาทนะก็บอกว่ามาคลองวาฬเนี่ยเราต้องมาลองร้านนี้นะครับร้านข้าวต้มป้าอู๊ดอยู่ตรงข้ามกับคลองวาฬเภสัชเลยนะครับทุกคน นุ่มมากอร่อยมาก
เอานั่งตรงนี้แล้ว
กินกับข้าวต้ม ปลาทูอร่อยมากครับ
ไปเอาหลายก็ได้ย่างนะเดี๋ยวก็ได้
ใส่น้ำจิ้มไปหน่อยนึง
คุณจ้า
โอ้ใส่น้ำจิ้มไปได้อร่อยมากทุกคน
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมีแล้วนะ
คือแบบต้องต้องอย่างนี้นะแล้วก็ใส่น้ำจิ้ม หน่อยนึง
ได้
นะ
แล้วได้แล้ว
มันจะแบบรสเปรี้ยวมาตัดกันเลยครับ
อะไร
อืม
อะไรแค่นี้
อร่อยมาก แล้วเราลองกินกับปลาโอ อร่อยครับ
ไปไปไหม
ห้ามพลาดเลยทุกคนร้านนี้ ใครมาไม่ถูกก็เห็นว่า ร้านข้าวต้มป้าอู๊ดหรือป้อมตำรวจคลองวาฬนะ
เดี๋ยวนั่งกัน